แสงได้ไหมคะ
สวยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ทัวร์เรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ ในอีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นไงบ้าง
จ้า ดีมาก สวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งรถเอ่อ tram นะคะไปที่ Trinity College University of Melbourne นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง tram เราก็มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถ tram สาย สิบเก้า นะคะ มาลงที่ตรง Trinity College นะคะ Gate B ซึ่งเป็น Main Entrance นะคะ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อย Royal Parade ค่ะ So this is a drama class. Wow. Wow, drama. Oh, wow. Yes, yes.
Do you want me? I can turn on the light if you.
โอ้ยดีเนาะ
เออ ดีมาก สวยมาก ก็คือเหมือนก็คือเด็กมหาลัยอะแหละ เปิด map ก่อน
ที่นี่ก็เหมือนตึกอังกฤษเหมือนกันนะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณ campus นะคะที่สวยงามของ University of Melbourne นะคะ ก็ต้องบอกว่า campus เขาสวยงามจริงๆค่ะ ก็มีทั้งสถาปัตยกรรมเก่าแล้วก็ใหม่นะคะแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ The Old Quad นะคะ ก็ซึ่งเป็นเหมือนตึกเก่าตึกแรกของที่นี่นะคะ นี้นะคะก็เป็น University of Melbourne นะคะ The Old Quadrangle นะคะพอเดินเข้ามานะคะก็จะเอ่อเป็นทางเข้าแบบนี้ โอ้ยข้างนอกก็จะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าบริเวณด้านหน้าของ Old Quadrangle นะคะ สนามนั่งเล่นนะคะ ให้นักเรียนนั่งเล่นด้านหน้าได้ ต้องบอกว่าสวยจริงๆอ่ะ คือบรรยากาศที่นี่นะคะน่าเรียนมากๆ มันเป็นตึกเก่าผสมผสานกับตึกใหม่ แล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่น เดินไปไหนก็รู้สึก สดชื่นอ่ะ เออ เดินง่ายแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะเมื่อกี้นะคะก็เป็นทัวร์ที่เราไปชมมหาลัย University of Melbourne แล้วก็ Trinity College นะคะสำหรับน้องๆที่อยากเรียนปริญญาตรี หรือว่าปริญญาโทที่มหาลัย University of Melbourne นะคะ ก็ น่าจะได้เห็นภาพความน่าเรียนของมหาลัยไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้โชคดีด้วยเพราะว่าอากาศดีมากค่ะ ถ้าใครอยากมาเรียนที่นี่นะคะ ก็สามารถสมัครเรียนกับพี่ๆ Education for Life ได้เลยค่ะ
หรือว่าสามารถดูข่าวสารนะคะ อัปเดตเกี่ยวกับ University of Melbourne นะคะ ได้ที่ Facebook Page นะคะ University of Melbourne Thailand ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย